มันอยู่ที่ผลผลิตครับ อย่างวันนี้ที่ผมเก็บ อยู่ประมาณ 2-3 หมื่น แต่ผมเก็บได้เต็มที่นะ แปลงนี้ ผมเก็บอยู่ประมาณ 60,000 ดอกครับ
ต่อ
ต่อหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งมีด
ครับหนึ่งมีดครับ
หนึ่งครั้ง
ใจผมเฉลี่ยราคาตอนนี้นะผมเทียบเอาจากดอกเล็กถึงดอกใหญ่สุด ผมตีเอาราคาแค่50 ตังค์พอ ผมเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ เราคิดว่าผมเก็บ 60,000 ดอกจะได้เงินเท่าไหร่
อืมครับ
ต่อหนึ่งครั้งนะ
สวัสดีครับ ช่องสวนเกษตรทั่วทีป เช้าตรู่ของวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมสวนดาวเรือง นะครับตอนนี้กำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ กำลังสวยทีเดียว กำลังเก็บผลผลิตครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับดาวเรืองครับ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างปลูก ยากไหมปลูกยังไงดูแลยังไง เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยสำราญนวลกลาง บ้านเตาเหล็กท่าช้าง ก็ที่ชอบอาชีพ ทำดาวเรือง ก็เพราะเป็นพืชระยะสั้นครับ ได้ ผลผลิตไว รายได้ก็พออยู่ได้ครับ พอเลี้ยงครอบครัวได้ ปลูก ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ ที่ผมปลูกมาก็มี3 สายพันธุ์ครับ หลักๆก็ นี่แหละครับล็อกโคมั่ง เอกะมั่งครับ เหลืองดอกคูณกับสีส้มครับ
ครับระหว่างสองสายพันธุ์นะครับที่ผมสังเกตเห็นเนาะก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนกับสีส้มเนี่ย พันธุ์ไหนที่เขานิยม หรือยังไงครับ
มันอยู่ที่เกษตรกรครับ
อืม
เกษตรกรบางท่านก็จะปลูกสีนี้ไม่ขึ้นเขาก็จะไม่ชอบปลูกเขาอาจจะปลูกสีส้มเขาปลูกสีส้มขึ้น คือเขา ดวงชะตาเขาถูกกับสีส้มนะครับ เขาก็จะปลูกแต่สีส้มบางคนนี่สีดอกคูณนี้เขาจะไม่ปลูกครับเพราะว่าบางคนทำไม่ขึ้น
อ๋อ
มันเป็นบางคนครับอันนี้ก็ผมก็ แต่ผม ผมทำได้2สายพันธุ์ครับ2สี ผมชอบทั้ง2สีครับคือว่าทำได้ครับ เลหลักๆก็ล็อกโคสีส้มนี่ครับ แต่สีดอกคูณสีเหลืองดอกคูณเนี่ยมันจะปลูกได้เป็นบางฤดูครับ หน้าแล้งจะปลูกยากครับ ดอกจะไม่ใหญ่
ดอก
แต่สีส้มนี่ปลูกได้ทุกฤดูครับ
อ๋อดอกสีส้มจะค่อนข้างจะปลูกง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ครับปลูกง่ายกว่าครับดูแลง่ายกว่า
ครับในส่วนของ เมล็ดพันธุ์นี่เราหาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนครับ
เมล็ดพันธุ์นะครับ เมื่อก่อนที่ผมปลูกแรกๆเนี่ยผมจะสั่งมาทางแผงเขาแผงของกรุงเทพนะครับปากคลองตลาด ผมจะสั่งเขามา แล้วผมมาเพาะเองครับ
เรามาเพาะเองใช่ไหมครับ
ครับเมื่อก่อนนะครับแต่ระยะหลังๆนี่เมื่อปลาย ปีก่อนเนี่ย ผมค่อนข้างว่ามันเพาะเองมันดูแลยากเพราะเราไม่มีโรงเรือน เราต้องปลูกกลางแจ้งเราต้องเพาะกลางแจ้งมันจะ โรคมันจะเยอะมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ ผมเลยหันมา สั่งเพาะกล้าเขา
อ๋อเราสั่งเป็น
สั่ง
ต้นกล้ามาเลยใช่ไหมครับ
ครับสั่งเป็นต้นกล้ามาเลยครับ
อันนี้เราสั่งที่ไหนนะครับ
สั่ง ต้นกล้าของสบายบางครับ ประคำครับ
อยู่ประคำ
ครับอยู่ประคำครับ
เริ่มจากวิธีการเตรียมแปลงของเราเลยเนี่ยเรา มีวิธีการเตรียมแปลงยังไงครับ
มันก็ง่ายๆครับเหมือนกับปลูกข้าวโพดนั่นแหละ
ปลูกดาวเรือง
ก็ตีดินให้ละเอียดครับยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ ก็ เดินสายน้ำหยดไปประมาณ1 หรือ 2 วันถ้าเรามีโอกาสแล้วถ้าเราว่างนะครับถ้าเราเตรียมไม่ทันก็เดินไปด้วยปลูกไปด้วยได้เลยครับ
พวกร่องเราต้องยกสูงไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ร่องนี่ผมจะมีรถตีกบร่องต่างหากครับ แต่ถ้าใครเกษตรกรท่านไหนที่ไม่มีรถตีก็จะใช้คนครับประมาณ20 วันครับจะกบต้นครับกบร่องครับกบรุ่นเนี่ยใส่ปุ๋ยกบรุ่นนี่ครับ
ทีนี้ ช่องห่างของแถวเนี่ยต้อง ให้กว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
มันอยู่ระยะของคนที่ชอบครับบางคนที่มีพื้นที่มากเขาก็จะปลูกประมาณ 1.50 เมตรถึง 1.80 เมตร แต่ผมมันต้องการกระชับพื้นที่ผมมีพื้นที่แค่นี้ผมปลูกแค่ 1.40 เมตรครับ
อันนี้พื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย
ของผมประมาณ9 ไร่ครับตรงนี้
พื้นที่ประมาณ1 ไร่นี่เราต้องใช้ ต้นพันธุ์ประมาณเท่าไหร่ครับ
บางคนเกษตรกรเขามีพื้นที่มากเขาปลูก 1.50 เมตรถึง 1.80 เมตรมันจะอยู่ประมาณ 4,000 ต้น ต่อไร่ครับ
4,000 ต้นต่อไร่
แต่ผมนี่ ปลูกได้ 5,000 ถึง 5,500
อ๋อเพราะว่าเราปลูกที
ครับครับปลูกทีกว่ากันครับ ครับ
ครับ เรามีวิธีการให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงครับ
ครับ ระยะ ประมาณจากลงดิน ไปประมาณ 20 ถึง 30 วันนี่เราต้องให้น้ำทุกวันครับแต่ระยะ หลังจากลงดินมัน1วันแรกนี่ถึง1อาทิตย์ ต้องให้น้ำวันละ2ครั้งครับเพราะต้องการต้นกล้าให้มันติด ถ้าติดแล้วประมาณ30วันนี้ก็เว้นได้ครับวันเว้นวันได้ครับ
แล้วให้ปุ๋ยได้เลยไหมครับช่วงนี้
ให้ปุ๋ยหลังจากลงดินได้7วันเริ่มเลยครับต้องเริ่มใส่เลยครับจากสูตร15สูตรเสมอนะครับ มันก็อยู่ที่เกษตรกรบางคนเขาก็ใช้ไม่เหมือนกันครับแต่สูตรของผมนี่ทำ สูตร15ครับ7วันใส่เลยครับ ไร่หนึ่งนี่จาก 5,000 ต้นนี่ใส่ประมาณ10 กิโลครับเพราะว่าต้นกล้ามันยังเล็กอยู่ใส่เยอะไม่ได้ครับมันมีโอกาส เสียครับ แต่หลังจาก30 วันขึ้นไปก็มันอยู่ที่ต้นทุนของเกษตรกรจะใส่เพิ่ม หรือใส่ตามนั่นแหละครับ แต่ของผมนี่ก็อยู่ประมาณ10 อาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันจะใส่ครั้งหนึ่งครับ ตอนเล็กๆนี่ก็ไม่เน้นเท่าไหร่ครับแต่ผมจะมาใส่ตอนติดดุมหรือหมายความว่าเป็นกระดุมอย่างเงี้ยครับเนี่ย ถ้าเป็นกระดุมอย่างเงี้ยผมจะใส่อาทิตย์ละครั้ง ครับถ้าไร่หนึ่งก็ใส่อยู่ประมาณ10 กิโลเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าขนาดนี้ไปแล้วต้องอัดหน่อยนะครับ เพราะเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเริ่มได้เก็บผลผลิต ก็จะเน้นไปทางสูตรสูงครับคือว่าสูตรบางคนก็ใช่13 21บางคนก็ใช่4 28 28ครับ
ช่วงระหว่างการเจริญเติบโตเนี่ยมันมีพวกแมลงพวกอะไรไหมครับ
เยอะครับดาวเรืองเนี่ยมันเป็นพืชอ่อนแอ ต้องใส่ใจครับ ต้องคนรู้จักทำต้องศึกษาก่อนครับถึงจะทำได้
ต้องพยายามกำจัด
ครับศึกษาก่อนครับเพราะว่าเขาใช้ยาตัวไหนแล้วกี่วันเขาใช้ แล้วกี่วันเขาใช้สลับยาตัวไหนมั่งจะใช้ยาตัวเดียวไม่ได้ครับ เพราะมันจะเป็นโรคดื้อยา ครับ
พวกแมงหรือแมลงส่วนใหญ่เป็นแมงอะไร
มันจะเป็นตัวเพี้ยนี่ครับ
ตัวเพี้ย
ครับแมลงคือเพี้ยนี่แหละครับคือว่าตัวสำคัญ พอขนาดนี้เนี่ยครับนี่เนี่ยหนอนนะครับนี่เนี่ยตัวหนอนนะครับนี่ เนี่ยถ้าดอกขนาดนี้ มันจะเริ่มแล้วครับหนอนเนี่ยสำคัญต้องดูแลครับต้องใส่ใจต้องดูด้วยนะครับเกษตรกรท่านไหนที่จะปลูก เพราะตอนนี้แหละครับสำคัญ คือว่าเราจะได้ผลผลิตแต่ถ้าเสียตอนเนี้ย คือเสียดาย ครับดอกจะไม่ใหญ่แล้วดอกจะเสียเลย
เราต้องพยายามตรวจสอบ
ครับ
แปลง
มาสวนมาอะไรก็พยายามเดินดูครับ
ตลอด
พอถ้าเห็นเราก็ต้องรีบกำจัด ครับ
จากที่เราเริ่มปลูกนะครับ เราต้องใช้เวลากี่วันครับเราถึงที่จะสามารถเก็บผลผลิตได้
มันก็บอกยากครับมันอยู่ที่สายพันธุ์อีกครับ มันมีสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็ ประมาณ 40-45 วันก็ได้เก็บ บางสายพันธุ์ก็ 50-60 วันก็ได้เก็บ มันก็บอกไม่ได้ครับคือว่าหลักๆก็50 วันนี้ครับจะได้เก็บยังไงก็ได้เก็บ50 วันครับ แต่อย่างสายพันธุ์ที่ผมปลูกตอนนี้นะครับ มันอยู่ ประมาณ50 วันครับประมาณ50 วันครับเพราะสายพันธุ์นี้จะ เน้นไปทางดอกใหญ่
แล้วช่วงที่มัน เป็นตูม
ครับเป็นตูม
อันนี้เขาเรียกดอกตูมเนาะ
ครับดอกตูมครับ
มันต้องใช้เวลากี่วันครับมันถึงจะเป็นดอกใหญ่ขนาดเนี้ย
หลังจากประมาณนี้นะครับประมาณดอกตูมอย่างนี้มันจะใช้ถึงประมาณ3 อาทิตย์ ครับ
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ถึงจะใช้ดอกเนี่ยประมาณขนาดนี้3 อาทิตย์ครับจะได้ดอกขนาดนี้ หลังจากขนาดนี้ จะมาได้ขนาดนี้ ประมาณอีก10 วันครับ
ครับ
ครับ จะเริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วครับ
ก็ มันจะออกไล่กันไปเรื่อยๆอะเนาะ
ครับมันจะไล่กันไปเรื่อยๆครับถ้าโรคไม่มีถ้าไม่มีอะไรรบกวน มันสามารถตัด ได้ถึง 1-2 เดือน จากเริ่มเก็บผลผลิตนะครับ
มันก็จะ
มันจะดอกมันจะเชยไปเรื่อยนะครับเนี่ยท่านก็สังเกตครับเนี่ยดอกแรกคือเราเริ่มเก็บ เนี่ยมันจะมีดอก2ดอก3เนี่ยอย่างนี้ครับนี่ดอก2ดอก3มันจะเชยขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับดอกยอดมันจะเชยกันมาเรื่อยๆมันอยู่ที่ เกษตรกร จะมีต้นทุนไหมคือว่าถ้ามีต้นทุนใส่ปุ๋ยไปเรื่อยมันก็จะออกผลผลิตเรื่อย แต่เราต้องลดมันใส่ใจลดน้ำนะครับ
แล้วอายุต้นของมันจริงๆมันอยู่ได้นานไหมครับอยู่ได้กี่เดือน
ภาษาผมที่ผมพูดเนาะคือว่าผมตัดเป็นมีดเนาะ
ครับ
ผมตัด1 ครั้งคือ1 มีด
อืม
ผมสามารถทำได้ถึง 15-20 มีด
อืม
ก็คิดแล้วครับ2 วัน1 ครั้ง2 วัน1 ครั้ง
2 วันตัดครั้งหนึ่ง
ครับแล้ว30 มีดมันจะตกกี่วันแล้วครับ
อ่าครับ
ครับ มันอยู่ที่เกษตรกรครับใส่ใจแล้วอยู่ที่โรคด้วยครับถ้าโรคไม่รบกวนเนี่ยตัดได้นานครับ
แล้ว ช่วงฤดูกาลที่เหมาะสมในการปลูกนี่คือช่วงไหนครับ
ผลผลิตที่ได้สูงสุดคือดาวเรืองนี่ครับมันจะชอบอากาศเย็นครับ แต่อย่าเย็นจัดนะครับ คือเย็นพอประมาณ ตอนกลางคืนเย็นๆตอนเช้าขึ้นมาให้มีแสงแดด แดดแก่เท่าไหร่ก็ไม่ว่าครับ ยิ่งแก่ยิ่งชอบครับเพราะดอกไม้มันจะเต็มเร็ว แต่ถ้าอากาศเย็นเนี่ยดอกไม้มันจะยืดระยะคือเมื่อก่อนเราเก็บ30 วันมันก็จะเป็น35 วันถึง40 วัน เพราะความเย็นของอากาศมันจะทำให้ดอกไม้ ไม่นะครับไม่แย้มคือมันไม่มีแสงสว่างไม่มี ครับ
วิธีการเลือกเก็บเนี่ย เราจะเลือกเก็บยังไงครับ
ครับผมจะเน้นทางคนงานนะครับคือว่าอย่างนี้เก็บได้ครับนี่
อันนี้คือดอกใหญ่
เก็บ ครับดอกใหญ่ครับ
เขาดูที่มันเต็มหรือเปล่าครับ
มัน ยังไม่เต็มครับแต่ว่าความสวยของตลาดถ้ามันเต็มนะครับเนาะอย่างนี้เต็ม บางครั้งตลาด บางทีมันก็ตันใช่ไหมครับมันตันมันก็จะขายไม่ได้อยู่ไม่เกิน 2-3 วันมันก็อาจจะเสียเนาะแต่อย่างนี้หรืออย่างนี้ สามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์
ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยดอกราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ
ดอกใหญ่
ณตอนนี้นะครับคือว่าดอกนี้ไม่ใช่ดอกใหญ่นะครับอันนี้ดอกรองจากรองดอกใหญ่
ครับ ครับ
คือว่าตอนนี้อยู่ประมาณบาท 20ครับตอนนี้ เนี่ย
แล้วถ้าเป็นดอกใหญ่กว่านี้นะครับ
บาท 50ถึงบาท 60ครับ
แล้วขนาดรองลงมาก็ล
ครับ
ดหลั่นลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ ลงมาคือเบอร์นี้นะครับเนาะคือเบอร์ที่3เบอร์ที่3ก็ประมาณ80ถึง90ตังค์แต่ละวันของตลาดครับ แล้วก็เบอร์นี้ลงมาอีกนิดนึงนี่ มันจะอยู่50ตังค์ครับ
ผลผลิตเนี่ยเราไปขายที่ไหนครับ
ปากของตลาดครับ
แล้ววิธีการ คัดนี่เราต้องไปคัดอีกไหมครับนี่
คัดครับ
เราเก็บไป
มันก็อยู่ที่คนงานที่เขาทำเป็นครับถ้าเขาทำเก่งแล้ว
เขาแพ็คถุง
เขาก็จะทำเขาเองเขาจะรู้ไซส์ของเขาเองแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะคัดให้เขาครับคือมาตรฐานของผม
อ่า ปลูกดาวเรืองนี่เทียบกับการลงทุนอะไรต่างๆนี่ถือว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มครับ คุ้ม
คุ้มลงทุนปลูกดาวเรือง1 ไร่นี่มันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่อะครับ
อย่างน้อยต้องมีเงิน 10,000 ครับในกระเป๋า
10,000 บาทต่อไร่
10,000 บาทครับ นี่ยังไม่ได้เก็บผลผลิตนะครับ เพราะว่าเอาคิดง่ายๆนะครับเฉพาะเบี้ยก้าบาท50ตังค์ 5,000 ต้นตกไปกี่เท่าไหร่กี่บาทแล้วครับ
อืม
ครับแล้วค่าปุ๋ย กว่าจะได้เก็บกว่าจะได้ผลผลิต มันอย่าง5,000 ต้นนี่เนาะ อยู่ประมาณ3กระสอบ ต่อ1ชุด จากเก็บเกี่ยวจนถึง เลิกเก็บเกี่ยว แต่ผมเก็บได้เต็มที่นะแปลงนี้ ผมเก็บอยู่ประมาณ 60,000 ดอกครับ
ต่อ
ต่อ1ครั้งครับ
หนึ่งมีด
ครับ1 มีดครับ
หนึ่งครั้ง
ก็ เฉลี่ยราคาครับมันอยู่ที่ผลผลิต ใจผมเฉลี่ยราคาตอนนี้นะผมเทียบเอาจากดอกเล็กถึงดอกใหญ่สุด ผมตีเอาราคาแค่50ตังค์พอ ผมเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ เราคิดว่าผมเก็บ 60,000 ดอกจะได้เงินเท่าไหร่
อืมครับ
ต่อ1 ครั้งนะ
ครับ ครับ ถ้ามีเกษตรกรที่สนใจเนี่ยมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าเขาอยากปลูกดาวเรือง
ครับ ผมก็อยากแนะนำเกษตรกรที่มี แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์หรือมีพื้นที่ที่พอจะ ทำได้ ผมแนะนำครับ แนะนำให้ความรู้ด้วยครับถ้าใครอยาก ให้ผมก็อยากส่งเสริมครับเพราะตลาดไปได้กว้างครับ
แล้วถ้าคนสนใจอยากมาศึกษาดูแปลงนี่พิกัดอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านใหม่โนนทองครับ สระอโนดาต ของ โนนทองครับบ้านใหม่โนนทองหมู่11ตำบลกุดโบสถ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่แหละครับ สามารถ แนะนำแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรที่ท่านใจที่สนใจเกี่ยวกับดอกไม้สายพันธุ์ที่ผมปลูกที่ผมทำเนี่ยตอนนี้นะครับคือดาวเรืองของเรา
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้กับเกษตรกรถือว่าเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ